เรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร
ความสนุกมันอยู่ตรงที่ว่าเฮ้ยซอมบี้ ในหนังไทยมันจะเป็นยังไงวะ
กูไม่ได้อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่ กับมึง
คือหนังเรื่องนี้มันว่าด้วยเรื่องของการ การต้องไปเจอกับอะไรที่มันมันท้าทาย
ยุวชนทุกคนต้องไปหมด มันเป็นคำสั่ง ฉันเองก็ขัดไม่ได้
จะเอาไปให้หมดบ้านเลยไหมอะ ไปตายกันให้หมด
ยุวชนทหารไม่ใช่ทหารอาชีพเขาก็คือเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอะ ถ้าเขาไม่เจอสิ่งนี้จริงๆแล้วชีวิตเขาควรจะต้องสดใส ไปใช้ชีวิตไปแต่งงานเป็นวัยรุ่น เติบโตไปอย่างอย่างที่มันพึงจะต้องเป็น เมื่อวัยรุ่น สงคราม เชื้อโรคมันมาเจอกันเนี่ย พวกนี้แหละมันมีโมเมนต์ที่น่าเอามาทำเป็นหนัง
จะปล่อยให้เยนทำกับคนของเราแบบนี้เหรอครับ มันไม่มีของเราแล้วแม่ตอนนี้มันมีแต่คนแต่พวกที่ไม่ใช่คน
เมฆ หนีไปกับกูเหอะ มึงอย่าไปตายเลย